สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ พาพี่น้องมารับชมการขุดลอกอ่างเก็บน้ำที่บ้านผาแดงพี่น้อง หลังวัดผาแดงครับ โอ้ ฟูโซ่คันนั้นคุ้นๆ พี่น้องนะครับ ใช่สิงห์ตีนผีหรือเปล่านี่ เอาเพื่อนๆ ลองดูดิ ใช่พี่สิงห์ตีนผีไหมครับนี่ โอ้ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่พี่สิงห์ตีนผีไหมเสี่ยตี ดูหน่อย ดูหน่อย ผมว่าใช่นะ ผมว่าคันนี้นะนี่พี่สิงห์ตีนผีนี่ โอ้ แกมาประจำการอยู่ที่นี่นี่เองนี่ แกมากกดานอยู่นี่เองพี่น้อง โอ้ เจอตัวแล้วนี่ โอ้ เจ้าฟูโซ่หัวปลาดุกครับ ของพี่สิงห์ตีนผีนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ โอ้ หน้างานคึกคื้นพี่น้องนี่ ดูบรรยากาศครับ โอ้ รีบเร่งถ่ายดินก้นบ่อนี่กันอย่างเมามันเลยพี่น้อง ทีมงาน หจก.ไบโอพลังไทยครับ โอ้ กองทัพรถ 10 ล้อ วันนี้มีรถหกล้อมาสมทบนะพี่น้องนี่ รู้สึกว่าจะเป็นพี่สิงห์ตีนผีนะนี่ โอ้ ดูบรรยากาศรอบๆ ครับ เฮ้ย ฝั่งนู้นอะไรอะ ฝั่งนู้นอะไรอะ อาจารย์เต๋าเรียบร้อยแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ โอ้ อาจารย์เต๋าเรียบร้อย จมเรียบร้อย อาจารย์เต๋าเรียบร้อยครับ เจ้าโกเบโก้ เบอร์ 12 พี่น้อง โอ้โห เล่นหินโหดๆ เลยครับนี่ ลงไปนี่เป็นชั้นหินพอดีครับ เก่านี่ควันฟุ้งเลยพี่น้อง ดูดิ ฮึบ ฮึบ โอ้ แรงงัดนี่ถือว่าทรงพลังมากพี่น้อง เจอแต่หินครับ ไป เจ้าร็อก เจ้าร็อก ฝูงกองทัพรถ 10 ล้อนี่มีร็อกกี้นี่สามคันพี่น้อง อีกคันหนึ่งนี่เป็นเจ้าฮีโน่ซีรีส์ 500 ครับ แล้วก็เจ้าดีก้า เร่งถ่ายดินกันอย่างเมามันพี่น้อง งานเร่งงานรีบครับ ใช่ไหมนี่ ใช่ไหมนี่ เพื่อนๆ สังเกตดูดิ ใช่พี่สิงห์ไหมนี่ ใช่พี่สิงห์ตีนผีไหมครับนี่ โอ้ ผมว่าใช่นะนี่ ผมว่าพี่สิงห์นะนี่ โอ้ อาจารย์เต๋าจมอยู่ฝั่งนู้น แมคโครไม่ยอมไปดึงให้เลย อาจารย์เต๋า <laughs> ตักเต็มอุ้มครับพี่น้อง ใส่ราวๆ 10 ตักถึง 11 ตักนะ กำหนดกันไว้ประมาณนี้นะ ว่างั้น โอ้ อาจารย์เต๋าพลาดท่านะครับ ทางด้านนู้น ทางพื้นที่เทดินครับ โอ้ โดนน็อกเที่ยวแล้วอาจารย์เต๋า เรียบร้อยครับ อย่างน้อยมีสองสามเที่ยวครับ